เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงได้ชมโมเมนต์นะคะน่ารักอบอุ่นหัวใจของแม็กซ์เวลล์กับคุณพ่อนะคะแล้วก็คุณลุงอยู่เรื่อยๆล่าสุดค่ะคุณลุงอย่างคุณกอล์ฟ พิชญะนะคะก็ได้ออกมาเล่าโมเมนต์ระหว่างไมค์ พิรัชต์กับน้องแม็กซ์เวลล์ให้ฟังบอกว่าเวลาที่เจอกันเนี่ยพ่อลูกคู่นี้เขาจะพิเศษทุกครั้งเลยเพราะว่าไมค์ก็จะดูมีความสุขมากนะคะช่วงเวลาที่ได้อยู่กับลูกเขาจะเผยมุมน่ารักที่ไม่ค่อยมีใครได้เห็นออกมาก็เรียกได้ว่าสลัดลุคเท่ๆออกไปหมดแล้วเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากจริงๆค่ะ
จริงๆที่ไมค์กับแม็กซ์เจอกันมันก็พิเศษทุกครั้งอะเขาก็เห็นไมค์เขาก็มีความสุขนะอย่างเงี้ยก็ไป ก็ไปตอนนั้นไปภูเก็ตด้วยกันก็เห็นเขาแบบเหมือนพาหลานไปเล่นแบบขับรถ เอ่อรถแบบในห้างอะที่เป็นรถน่ารักน่ารักแล้วไมค์ก็นั่งเหมือนเด็กโข่งอะไรเงี้ยกำลังนั่งอยู่อะไรเงี้ยก็ดูเป็นแบบเออ ไมค์ที่เรารู้จักมันดูแบบเท่ๆไว้เฮ้ยลงไปนั่งขับขับรถกับหลานอะไรเงี้ยแบบเป็นแบบน่ารักน่ารักเนี่ยก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักครับ
ส่วนเหตุการณ์ที่หนุ่มกอล์ฟนะคะเกิดอาการหายใจไม่ออกบนเครื่องบินนั้นเจ้าตัวก็มาอัปเดตให้ฟังนะคะบอกว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการตอนนั้นนะเป็นเพราะว่ากรดไหลย้อนบวกกับความเครียดแล้วก็นอนน้อยซึ่งตอนนี้ตนก็พยายามดูแลตัวเองให้ดีขึ้นพร้อมชี้แจงถึงประเด็น Art Toy นะคะหรือว่าต้องบอกว่าเป็นของชิ้นแรกเลยที่ตนทำขึ้นมาแต่ดันไปคล้ายคลึงกับอีกแบรนด์หนึ่งนะคะจนเกิดเป็นประเด็นดราม่าให้ได้ฟังอีกด้วยค่ะ
ก็ได้ยอมรับไปแล้วว่าเอ้ยไม่เราไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบว่าเฮ้ย copy นะครับแต่ว่าเราเราอ่ะเขาเรียกว่าไง เราเรียกว่าเป็น parody art แต่ว่า parody ของเรามันอาจจะ มีความก้ำกึ่งนิดนึงอะไรเงี้ยครับก็ได้ก็ถ้าโชว์ความ sincere เราก็ปิดไปเลยอาจจะผิดจังหวะหรือผิดจุดที่คนตีความไปอีกแบบนึงอะไรเงี้ยครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะเรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆอีกมากมายค่ะและถ้าคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆสามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ